สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านเขาวงขอนำเสนอ นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ลูกพระชนกจักรีเป็นเด็กดีทุกคน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่สอบ้านเขาวงสร้างสรรค์คนดี เก่ง ดี มีสุข ความสำคัญ เนื่องด้วยกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายในการยกระดับการศึกษาให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานสากล ควบคู่ไปกับการส่งเสริมและการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การปลูกฝังคุณธรรม การมีจิตสาธารณะ ความตระหนักถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตน รวมถึงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเป้าหมายมุ่งพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยใช้คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นพื้นฐานในการจัดการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชน โดยใช้คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จึงส่งเสริมให้นักเรียนเป็นเด็กดี ตามนโยบาย ลูกพระชนกจักรีเป็นเด็กดีทุกคน โรงเรียนบ้านเขาวง มีความประสงค์ที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะที่ดี ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง โดยใช้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สี่สอบ้านเขาวง สร้างสรรค์คนดี เก่ง ดี มีสุข เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะที่ดี เป็นพลเมืองดีของชาติอย่างยั่งยืนต่อไป ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง การศึกษาข้อมูลพื้นฐาน และแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม โดยวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาของคุณธรรม ตามอัตลักษณ์โรงเรียน ศึกษาเอกสาร ได้แก่งานวิจัยที่เกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวอย่างนวัตกรรมที่ประสบผลสำเร็จ สอง การสร้างและพัฒนารูปแบบกิจกรรมสี่สอบ้านเขาวง สร้างสรรค์คนดี เก่ง ดี มีสุข ดังนี้ หนึ่ง สอนความรู้คู่คุณธรรม สอง สร้างกิจกรรมเพื่อการพัฒนา สาม สานศรัทธาสู่ครอบครัวและชุมชน สี่ เสริมประสิทธิผลสู่ผู้เรียน สาม ตรวจสอบรูปแบบกิจกรรมสี่สอบ้านเขาวง สร้างสรรค์คนดี เก่ง ดี มีสุข โดยการร่วมพิจารณาจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครู และตัวแทนนักเรียน สี่ นำรูปแบบกิจกรรม สี่สอบ้านเขาวง สร้างสรรค์คนดี เก่ง ดี มีสุข ไปใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาวง ดังนี้ หนึ่ง สอนความรู้คู่คุณธรรม Teach โดยครูประจำชั้นจะสอนความรู้ที่เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรมต่างๆ สอง สร้างกิจกรรมเพื่อการพัฒนา Build โดยจัดให้มีกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในโรงเรียน วัด นำคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรม พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่ทางวัดและชุมชนจัดขึ้น รวมถึงกิจกรรมตามโครงการที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมและพุทธศาสนา สาม สานศรัทธาสู่ครอบครัวและชุมชน Fabricate ให้นักเรียนเป็นสื่อกลางในการชักชวนผู้ปกครองเข้ามาร่วมกิจกรรม พิธีกรรมทางศาสนาที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ประเพณีท้องถิ่นในชุมชน วัด สำนักสงฆ์ใกล้โรงเรียน สี่ เสริมประสิทธิผลสู่ผู้เรียน Support ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่โรงเรียนและที่ครอบครัว โดยความร่วมมือจากนักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง พระสงฆ์ และชุมชน ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีผลการประเมินที่บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีความเสียสละ มีจิตอาสาเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด สอง นักเรียนมีระเบียบวินัยในการเข้าแถวและการเดินแถว ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด สาม นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทิ้งขยะและแยกขยะให้ถูกที่ ร้อยละ เก้าสิบเอ็ด จากการนำนวัตกรรม สี่สอบ้านเขาวง สร้างสรรค์คนดี เก่ง ดี มีสุข มาใช้ในการปลูกฝังและพัฒนาคุณธรรมนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดการพัฒนาและต่อยอด จนเกิดผลงานและได้รับรางวัล ดังนี้ นักเรียนเข้าร่วมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คน ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการประกวดสวดบาลีแปลไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีระเบียบวินัยตามวินัยข้าราชการ ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความดี อุทิศตนต่อส่วนรวม เสียสละเวลาเพื่อการทำงานอย่างเต็มที่ มีความสุภาพ ยิ้ม ไหว้ ทักทายกับผู้อื่น แต่งกายสุภาพเรียบร้อย มีมารยาท ช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมขององค์กร มีภาวะผู้นำ บริหารจัดการงานอย่างเป็นระบบตามหลักธรรมาภิบาล ยึดความโปร่งใสตรวจสอบได้ ส่งเสริมการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ให้บรรลุเป้าหมาย โดยติดตามดูแลอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นอกจากนี้ นวัตกรรม สี่ ส บ้านเขาวง สร้างสรรค์คนดี เก่ง ดี มีสุข ยังได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทโรงเรียนที่มีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนขึ้นไป ในการประกวดและแข่งขันนวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ลูกพระชนกจักรี เป็นเด็กดีทุกคน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก